สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะ มาตามกันต่อนะคะกับรวมสีลาวนะคะ ของวันที่ สิบห้า เดือนตุลาคม สองห้าหกห้า นะคะ ก็จะมีลาวสามัคคีลาว Vip ลาวสามัคคี Vip และลาวสตาร์ Vip นะคะ ตัวเลขทุกตัวเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ มีเข้ามีหลุดค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ชื่นชอบค่อยตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยเนาะ หลังจากห่างหายหลายวันนะคะเพื่อนๆมาตามกันต่อนะคะ วันนี้ขอให้เฮงปังๆกันทุกๆท่านนะคะ ลาวสามัคคีนะคะแอร์ได้เด่นศูนย์เด่นหนึ่งวิ่งรูดนะคะ ตัวเจาะตัวนี้ก็จะมีศูนย์สี่ ศูนย์หก หนึ่งห้านะคะ ส่วนลาว Vip นะคะให้เด่นที่ศูนย์และสองวิ่งรูดนะคะ ตัวที่แอดมินให้ก็จะมีศูนย์สี่ ศูนย์สอง แปดสองนะคะเจ็ดหนึ่งนี้แอดชอบนะคะเพื่อน ลาวสามัคคี Vip นะคะให้เด่นที่เก้าและสามวิ่งรูดนะคะ ตัวเจาะตัวนี้ก็จะมีเก้าสาม เก้าห้าและสามเจ็ดนะคะ ลาวสตาร์ Vip หนึ่งและเก้าวิ่งรูดนะคะ ตัวที่เน้นก็จะมีหนึ่งห้า หนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ดและเก้าห้านะคะ หรือว่าเพื่อนๆท่านใดนะคะไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้นะคะ ก็ลองจับคู่ในตารางได้เลยนะคะ หรือว่านำตัวเด่นไปวิ่งไปรูดนะคะ ไปจับใส่ตัวที่ตัวเองชื่นชอบได้เลยนะคะ ยังไงก็ขอให้เฮงปังๆนะคะ วันนี้เนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับทางช่องนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาแอดลงให้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ขอให้เฮงปังๆกันทุกๆท่านจ้า ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า